ร้านนี้เลยครับเฮีย ที่ผมเคยเล่าให้เฮียฟังอ่ะ ตอนนั้นผมตกอับไม่มีตังค์ติดตัวไม่เลยสักบาทเฮีย ก็มีเจ้าของร้านร้านนี้แหละช่วยผมไว้ พี่ครับ พอมีอะไรให้ผมกินประทังความหิวไหมครับ อาหารเหลือๆจากลูกค้าก็ได้ครับพี่ ผมไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วพี่ผมไม่มีตังค์นะครับพี่
ได้ เดี๋ยวพี่ไปทำมาให้ ลองนี้แป๊บนึงนะ
ได้ครับ
รอแป๊บนึงนะ
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย ตอนนี้ที่ร้านเราก็แทบจะไม่มีลูกค้าอยู่แล้ว ค่าเช่าก็ค้างเขาไว้ตั้งหลายเดือน คุณยังมีกระจิกกระใจช่วยเขาอีกเหรอ แล้วเราล่ะ มีใครมาช่วยเหลือเราแบบนี้บ้างไหม
เอาหน้าคุณ อย่างน้อยเราก็ยังไม่อดตายคุณ แล้วดูน้องเขาสิ ไม่รู้อดมาแล้วกี่วัน
เขาจะอดจะอิ่มมันเกี่ยวอะไรกับคุณด้วย ช่วยแล้วมันทำให้อะไรมันดีขึ้นไหม
มันอาจจะไม่ช่วยให้เราดีขึ้นหรอกคุณ แต่ผมรู้แค่ว่า เจอคนลำบากเข้ามา ผมก็แค่ช่วยเท่าที่ช่วยได้ก็แค่นั้นเอง มาน้อง นั่งมา นี่ ไปครับ อ่ะ นี่นะ ครับ ไม่ต้องขอบคุณพี่หรอกค่อยๆกินนะ ไม่ต้องเกรงใจพี่ อะไรไม่พอก็สั่งนะ ค่อยๆกิน
นี่ก็ผ่านไปปีกว่าแล้วเฮีย ไม่รู้ว่าเจ้าของร้านร้านนี้ยังจำผมได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่ก็ได้เวลากินข้าวนะ ผมว่าเรากินร้านนี้กันเลยดีกว่า
เฮียกินได้เหรอครับร้านอาหารเล็กๆแบบนี้
กินได้สิช้าง ผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่มีบริษัทเป็นของตัวเองก็เท่านั้นเอง
ครับเฮีย
อย่าไปถือสาอะไรเลย และอีกอย่างนะ ผมดูแล้วร้านนี้ สะอาดน่านั่งดี ไปเข้าไปกันดีกว่า
ได้ครับได้ครับ
ช้างสั่งแล้วนะ
ได้ครับเฮียครับ เอาบะหมี่ยูนาน2ที่ครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะคะ
เดี๋ยวแป๊บรอแป๊บนึงนะครับ
ได้เหรอ
บะหมี่มาแล้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
ซอครับ แล้วพี่เจ้าของร้านเหรอครับวันนี้ไม่มาร้านเหรอครับ
สามีพี่เขาล้มป่วยตอนนี้นอนรักษาอยู่ที่บ้านนะคะ
ทำไมคนดีๆทั้งคนถึงล้มป่วยได้ครับซอ
3 เดือนที่แล้วอยู่ๆเขาก็วูบลงไปนอนกับพื้น หมอบอกว่าเขาเป็นโรคหัวใจ ต้องนอนรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลหลายอาทิตย์ จนไม่มีเงินรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลต่อ ก็เลยต้องกลับมานอนรักษาอยู่ที่บ้านต่อค่ะ
อย่างนี้นี่เอง ซอครับ ซอพาผมไปเยี่ยมพี่เขาได้ไหมครับ
รู้จักสามีพี่ด้วยเหรอคะ
1 ปีที่แล้วผมตกอับครับซอเลยเดินมาร้านซอ แล้วพี่เขาอ่ะให้ผมกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งเลยทำให้ผมจำถึงทุกวันนี้ครับซอ นี่ผมก็เพิ่งกลับจากภูเก็ตครับว่าจะมาเยี่ยมดูพี่เขาสักหน่อยแต่ไม่นึกเลย
พี่จำน้องไม่ได้จริงๆ สามีพี่อ่ะชอบช่วยเหลือคนอื่นไปทั่ว เห็นคนเร่ร่อนก็ช่วยเหลือตลอด พี่ต้องขอโทษน้องจริงๆนะที่จำน้องไม่ได้
ซอจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมจำได้ก็พอ ตอนเนี้ยการงานผมอ่ะก็ไปได้ดีครับซอ ผมเลยอยากมาตอบแทนพี่และซอที่ทำให้ผมอิ่มท้องในวันนั้นครับและมีวันนี้ได้ และนี่คือน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากผมครับซอ คนเราต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณครับซอ ซอช่วยรับไว้ด้วยนะครับ
พี่รับไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ เงินนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆ
ช่วยรับไว้เถอะนะครับ ถือว่าเป็นการตอบแทนเล็กๆน้อยๆและอีกอย่างค่ารักษาพยาบาลของสามีคุณทางบริษัทผมจะช่วยออกทั้งหมดนะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนที่ครั้งหนึ่งคุณเคยช่วยผู้จัดการคนเก่งของผมไว้ ถ้าไม่มีเขาบริษัทผมก็เดินไม่ถึงวันนี้ครับ รับไว้เถอะนะครับ
ขอบคุณครับเฮีย ซอช่วยรับไว้ด้วยนะครับ
สิ่งที่สามีฉันทำในวันนั้น เป็นการช่วยเหลือเพียงเล็กๆจะเทียบกับการตอบแทนอันมหาศาลของพวกคุณได้ยังไงกันคะ
การช่วยเหลือและความดีไม่ได้ขึ้นอยู่ว่ามันจะเล็กหรือจะใหญ่นะครับ แต่มันขึ้นอยู่ที่ว่า ทำด้วยใจหรือเปล่าครับ ช่วยรับไว้เถอะนะครับ อย่าปฏิเสธพวกเราเลย ให้พวกเราได้ตอบแทนคนดีสักครั้งหนึ่ง ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมกับช้างขอกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยอร่อยถ้วยนี้ก่อนนะ เคนจ้า
ขอบคุณครับเฮีย